อันนี้เป็นงานเตรียมส่งลูกค้าครับ ซี พี ยู มาลงเรียบร้อยครับ ลูกค้าได้ทำการสั่ง ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ไปจำนวน สี่ เครื่อง แล้วก็ ไอ สาม Gen สิบ นะครับ เป็นเครื่องแบบเครื่องลูกๆอะไรเงี้ยครับ เน้นไปทำงานตัดต่อกราฟิก แล้วก็อันนี้เน้นไปแบบหนักๆหน่อย อันนี้ก็ให้แบบพวกเบเบพวก basic เขาทำไปอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น ไอ สาม มันก็เริ่มทำได้แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดต่ออะไรหนักหน่วงมากมาย ดังนั้นแล้ว ไอ สาม Gen สิบ ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็ สี่ สี่ เครื่องนี้ ไอ เจ็ด Gen สิบสอง ก็เน้นไปในเรื่องของการทำกราฟิก Premiere Pro Render แบบ โฟร์ เค เขาแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ เราก็จัดตามโจทย์ให้ลูกค้าเดี๋ยวประกอบเสร็จยังไงเดี๋ยว พามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเค มาดูเครื่องนี้กันก่อนส่งไปกรุงเทพครับ เครื่องนี้ส่งไปกรุงเทพจบไปในงบ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง เทเทอร์โบ สี่จุดสี่ ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Zotac ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี Storage ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ จาก เอ็ม เอส ไอ Ventus Power Supply Aero Cool หกร้อย วัตต์นะครับ ชุดน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม อยู่ด้านบนจาก Tsunami สายถักเป็นอย่างนี้ แล้วก็เคสลูกค้าเลือกเป็นของ Tsunami Maca ครับ เปลี่ยนไฟได้ครับ นี่ฮะ เปลี่ยนไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บฝาข้างเป็นอย่างนี้นะ ของ Tsunami Maca นี่ลองดูฮะ ฝาข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ จบ เรียบร้อยตามนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้ทุกอย่างในเครื่องเนี่ยของใหม่ทั้งหมดเลยประกัน สาม ปีไม่มีอะไรเลยที่เป็นมือสอง ดังนั้นแล้วใครที่งบเยอะคุณไปการ์ดจอมือหนึ่งได้ แต่ใครที่งบน้อยอย่าง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย ถ้าไปเล่นการ์ดจอมือสอง การ์ดจอก็อาจจะได้สักประมาณ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อะไรประมาณนี้ แต่ที่เหลือก็ตามเดิมนะครับ อ่ะ โอเค จบเรียบร้อยตามนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ใครอยากได้หน้าจอแบบไหนก็ทักมาที่แอดมินได้เลย จอเรามีหลากหลายราคาหลากหลายแบบนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ วันนี้ก็ออเดอร์น่าจะมีราวๆ ยี่สิบ เครื่องแล้วนะครับ ก็ทันแน่นอนครับ เอาว่าสั่งกันเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการครับ ใครอยากได้คอมไปทำอะไรนะครับ แทงแทงบอล แทงหวย แทงมวย แทงบาคาร่า stream เกม ตัดต่อ render หรือทำส้นตีนอะไรก็แล้วแต่คุณ คอมพิวเตอร์จะบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดังนั้นแล้วทักมาสั่งได้ที่ BOSS PC